สวัสดีทักทายยามเช้านะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ผมมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม บรรยากาศทุ่งนานะครับ ผมผมถ่ายที่ป่าบ้านผมมาหลายวันแล้วนะครับ มันเป็น บรรยากาศป่าเนาะแต่วันนี้ก็เลยพามาชมทุ่งนา พร้อมกับน้องหมาเจ็ดตัวนะครับ ผมอย่าหยอกกันแรง อย่าหยอกกันแรงนะครับ ผม มีน้องหมาเจ็ดตัวเดินมาด้วยนะครับ ผมก็พาเขาเดินทุกวันครับ เพื่อที่จะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ผม ก็พาเขาเดินมาตรงนี้นะครับ ผมหายไปทางไหนอีกสองตัวเนาะตอนนี้เหลือกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือหกตัวครับ <laughs> เจ็ดตัวไอแดงไปทางไหน ก็ไอแดงจะวิ่งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขากลับมานะครับ ผมวันนี้ก็พามาชม ทุ่งนานะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ ทุ่งนาเนี่ยนะครับ ผมสวยงามครับ ผมสวยงามทุกวันนะครับ มีต้นไม้ ข้างทางมากมายนะครับ ต้นไม้เหล่านี้นะครับ บางต้นบางชนิดนะครับเขาล้อมไปอยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมไปเขาล้อมไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆเขาล้อมไปอยู่ใน อ่า เขาเรียกว่า ล้อมไปอยู่ในสนามกอล์ฟบ้างใน ชุมชนนะครับ ผมในหมู่บ้านจัดสรรบ้างก็หายไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้นะครับ ผมเพราะว่า เกษตรกรสามารถที่จะ แบ่งปันได้นะครับ เขาก็มา มีตัวแทนของหมู่บ้านต่างๆมา ถ่ายรูปต้นไม้สวยๆแล้วเขาก็เอาไปเสนอ ให้กับ คนที่อยากได้ต้นไม้แล้วเขาก็มีการล้อมเอาไปนะครับ ผมเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับ ผมผมเห็นทุกทุกปีนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาจะขนต้นไม้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะ ย้ายต้นไม้ไปอยู่ ในเมืองครับ ผม การที่เอาต้นไม้ไปอยู่ในเมืองนั้นก็ ต้นไม้ก็ไม่เป็นไรนะต้นไม้ก็ยังอยู่แต่ว่าต้องเอาไม้ค้ำนะครับ แล้วเพราะว่าเขาไม่มีรากแก้วแล้วนะครับ ผมเขาไม่มีรากแก้วแล้วเขาจะยืนอยู่ แบบธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้ครับผมแต่ที่บ้านผมเนี่ยต้นไม้เขาจะเจริญเติบโตมาโดยความเป็นธรรมชาติลมแรงแค่ไหนเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ค่อยล้มไม่ค่อย อ่ายืนแห้งนะครับ ไม่แห้งไม่แห้ง ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมบรรยากาศ ทุ่งนาก็สวยสดงดงามนะครับ วันนี้ก็พาน้องจูเดินมาจูมาจูมาไปไปไอจูเดินช้านะครับฉะนั้น พวกเขาเดินเร็วๆเขาไปกันหมดแล้วนะครับ น้องหมาเนะ่ะเขาไปจนถึง มีเสียงกบร้องด้วยนะ มีเขียดร้องด้วยเมื่อกี้ พอผมพูดเสียงดังเขาก็หยุดร้องนะครับ มีเขียดร้องด้วยนะครับ ผมบรรยากาศทุ่งนาก็สวยงาม ครับผม วันนี้ก็ไปไปจูไป เขาไปไหนหมดแล้วนู่นเขาไปทางนู้นหมดแล้วนะครับผม น้องหมามีเสียงนกร้องด้วยนะครับ ผมอ่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ผมแถวนี้นะครับ ผมเมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วหกสิบปีที่แล้วนะประมาณนั้นนะตรงนี้เป็นป่าหมดเลย เป็นป่าหมดเลยมามามา มดกัดเลยยังไง น่าจะเป็นมดกัดเขานะเป็นยังไงมดกัดเหรอ มดกัดเขาเขาจะร้อง หรือว่าอยากให้อุ้ม เป็นยังไงอยากให้อุ้มเหรอ ไม่อุ้มหรอกมา ครับเขาจะให้อุ้มนะครับ หรือว่ายังไงมดกัด มดเขาจะกัดเขาหรือเปล่าไม่รู้ มีมดกัดนะ มีไหมเดี๋ยวดูก่อนเริ่มอ้วนแล้วครับตอนนี้จูเนี่ย ไม่มีมีมดไหมอืมมดกัดเขานะ มดกัดเขาเอาไม่มีไปไป มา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 ไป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 ไม่มีนะครับผมไม่หมดแล้วนะไอ้ดำไปไหนมา เนี่ยมาแล้วนะครับน้องหมาผมทั้งหมดมีเจ็ดตัวนะครับนี่วิ่งมาแล้วตัวใหญ่สองตัวไอ้แดงอะไรแดงไปไป ไปเราวิ่งเดินแถวนี้เราออกกำลังกายนิดนึงยามเช้าไปทำอะไรสะเงอะสะงะกันนี่ ไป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  ไปวันนี้ไม่วิ่งนะไอจูน่ะจูไปไปเป็นยังไงจูไอจูมดกัดแน่นอนมดกัดหรือลูก ไม่มีนะมองไม่เห็นแล้วไม่ต้องใส่แว่นวะ ตรงไหน ดูก่อนเขามดกัดเขานะ เดี๋ยวก่อน ไม่มีแล้วเอาไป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  ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ